สวัสดีค่ะ คลิปนี้แยมจะมาสาธิตวิธีการถอดเบาะและเปลี่ยนเบาะKeenz Yommy High Chair ค่ะ และสำหรับคลิปนี้แยมเลือกสีชมพูมาสาธิตนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาเรียนรู้กันว่าวิธีการถอดเบาะKeenz Yommy High Chair มีวิธีการยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำการถอดเบาะKeenz Yommy High Chair กันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สังเกตได้ว่าทั้งสองฝั่งจะมีหมุด 2 จุดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการถอดเบาะออกจากตัวโครง จะมีอยู่ทั้งหมด 4 จุดนะคะ ที่เราจะต้องดึงออกอย่างนี้ค่ะ จุดที่ 2 อยู่ทางด้านหน้านะคะ แบบนี้ค่ะ มี 2 จุด 2 ฝั่งนะคะ สังเกตได้ว่าด้านหลังนะคะ จะมีเข็มขัดนิรภัยทั้ง 4 จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการดึงออกมาเลยอย่างนี้ อีกมือดึงแบบนี้นะคะ จะได้ง่ายๆนี่ค่ะ นี่นะคะ และอีกจุดหนึ่งนะคะ เข็มขัดนิรภัยบริเวณด้านล่างค่ะ แล้วก็ดึงเลย เพียงเท่านี้เราก็ถอดเบาะKeenz Yommy High Chair เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราถอดเบาะKeenz Yommy High Chair เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนเบาะกันดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ สังเกตด้านหลังค่ะ จะมีเข็มขัดนิรภัย ทั้งหมด 5 จุด เราจะต้องดึงตัวเข็มขัดนิรภัยออกก่อนนะคะ ทั้ง 5 จุดเลยค่ะ โอเค ถอดออกมาแล้วจะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำเบาะKeenz Yommy High Chair ตัวใหม่ของเรามาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเข็มขัดนิรภัยที่เรามีอยู่มาใส่ตามช่องของKeenz Yommy High Chair สีใหม่ของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านบน 2 จุด ด้านข้าง 2 จุดนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีก 1 จุดค่ะ รวมเป็นทั้งหมด 5 จุด เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ใส่เข็มขัดนิรภัยเข้ากับเบาะนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ นำเข็มขัดนิรภัยเนี่ยค่ะ สังเกตด้านหลังนะคะ จะมีทั้งหมดแบบนี้เลย จะมีช่องสำหรับใส่เข็มขัดนิรภัยทั้งหมด 5 จุดนะคะ แล้วก็จุดล่างด้วย เราเริ่มจากใส่ บริเวณเอวนะคะ ก่อนจะง่ายกว่า แล้วก็ด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็จะต้องจัดระเบียบตรงนี้ด้วย ให้เข้าล็อกค่ะ นี่ และด้านหน้าอีก1จุดค่ะ สอดลงไปแบบนี้เลยนะคะ อันดับสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำเบาะ ให้ติดกับตัวโครงเก้าอี้นะคะ ทั้ง4จุดค่ะ และตรงนี้นะคะ 2 จุด 2 ฝั่งเลยค่ะ โอเคค่ะ เท่านี้ก็ทำการเปลี่ยนเบาะKeenz Yommy High Chair เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ